หลายๆคนไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จตอนไหนในการสร้างรายได้โดยแพลตฟอร์มของ Facebook ใช่ไหมครับ บางคนลงคลิปทุกวันทุกวันทุกวันตามคำแนะนำของเพื่อนๆ บางคนได้เครื่องมือสร้างรายได้แล้ว แต่ยัง <coughs> ไม่ได้เงินจาก Facebook ก็มีแล้วเพื่อนๆนะครับ ลองมาตั้งคำถามแล้ววิเคราะห์ด้วยกันว่าที่จริงแล้วนะครับ สิ่งที่มันจะเป็นไปได้นั้นมันคืออะไร คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ใช่เขาทำแค่หนึ่งวันหรือหนึ่งเดือนหรือสองเดือนหรือสามเดือนจะประสบความสำเร็จเลย ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเพียงแต่บอกว่าเราจะวางแผนกันแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จ แต่สำหรับบางคนลาออกจากงานเพื่อมาทำช่องหลายๆแพลตฟอร์มใช่ไหมครับ อยากมีรายได้อยากมาอยู่บ้าน สิ่งที่มันจะเป็นไปได้นั่นคืออะไร บางคนลงคลิปทุกวันทุกวันไม่เป็นไรฉันลงคลิปอยากมีความสุข ฉันลงคลิปไปวันๆไม่ได้ตั้งค่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ลงนะครับ บางคนต้องปิดโหมดมืออาชีพนะครับ ฉันขอหยุดพัก ฉันหยุดขอทำใจก่อนนะครับ อยู่ดีๆก็ได้เครื่องมือสร้างรายได้ขึ้นมา นั่นมันเกิดจากอะไรนะครับ พอเรามาลงคลิปไปสักพักสักพักหนึ่ง เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าโดนปิดกั้น สรุปแล้วเราต้องทำยังไงใช่ไหมครับ บางคนทักทายเพื่อนๆ สวัสดีทุกวัน สวัสดีทุกวัน ทักทายเพื่อนๆ ทุกวัน คอมเมนต์ทุกวัน จนเซสชั่นหมดอายุ จน โดนจำกัดการสร้างรายได้นะครับ หลายๆอย่างมันเกิดจากอะไร แล้วในการทักทายเพื่อนๆ ในการไปดูคลิปของเพื่อนๆนั้นมันผิดไหม ก่อนอื่นเลย ผมแนะนำนั่นก็คือถ้าเราไม่ทำในช่องของเราก่อน ไม่ใช่ว่าเราไปดูคลิปของคนอื่นเราจะได้เวลาด้วย มันไม่ใช่มันคนละอย่างนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือเราต้องทำในช่องของเราก่อน กิจกรรมห้าอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหนึ่งคลิปยาวสองลงภาพนิ่งสาม สตอรี่สี่ทุกไลฟ์สดห้านั่นคือ Facebook เขาให้มาเขาให้การบ้านเราต้องทำไม่จำเป็นต้องลงทุกวันทุกวันวันละสี่วันละหกวันละสิบคลิปทุกวันนะครับหนึ่งโอเคละคลิปยาวลงหนึ่งคลิปคลิปสั้นลงหนึ่งคลิปสตอรี่หนึ่งภาพนะครับแล้วก็ไลฟ์สดบ้างแล้วก็ภาพนิ่งนะครับกิจกรรมห้าอย่างเราคอแค่ทำทุกวันทุกวันบางคนต้องไปแชร์ในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่มคุณแชร์ได้ไม่ได้แปลว่าไม่ผิดผมแนะนำการแชร์นั่นก็คือนะครับสามครั้งหรือสามคลิปหรือสามโพสต์นะครับต่อวันก็พอในกลุ่มนั้นไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรืออนุมัติในคลิปของเรานะครับเพื่อให้ไปอยู่ในกลุ่มของเขาไหมฉะนั้นแล้วนะครับในการทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับพอเราทำเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องได้นั่นก็คืออะไรครับเหรียญถูกต้องไหมบางคนคือโดนปิดกั้นอย่างหนักแล้วมันเกิดจากอะไรต้องไปทักทายเพื่อนๆการทักทายเพื่อนๆนั่นก็แปลว่าการเสนอชื่อโอเคละสวัสดีครับสวัสดีค่ะก็เหมือนกับว่าเราไปเสนอชื่อเธอนะมันขึ้นอยู่กับเขาจะมาทักทายหรือนะครับจะมาดูในโปรไฟล์ของเราไหมบางคนทักทายแค่บอกว่าโอเค ส่งสติกเกอร์ไม่ได้แปลว่าไม่ผิดทักทายสวัสดีสวัสดี แล้วคนอื่นที่เห็นเขาจะมาดูในโปรไฟล์เราไหมนะครับในการทักทายมันมีเทคนิคเราต้องรู้ว่าเออฉันดูจริงๆนะภาพนี้โพสต์เนี้ยสิ่งที่เราได้นั่นก็คือบางคนอยากได้ เพื่อนมากนะครับขาดเพื่อนพอได้เพื่อนแล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครดูคลิปเราฉะนั้นแล้วคือเป้าหมายที่ชัดเจนเราโอเคละกำหนดเป้าหมายของเรานั่นคืออะไรเป้าหมายครับโอเคละเธอมาสร้างตัวตนไหมเธอสร้างแบบไหนตัวตนโอเคละเธอชอบแบบนี้นะฉันชอบแบบนี้นะเธอลงคลิปไปเราจะรู้ได้ไงเราจะประสบความสำเร็จโอเคละครับ Facebook เขาบอกว่าสร้างตัวตนนะภายในหนึ่งเดือนนะครับสามเดือนนะครับเธอได้เครื่องมือครบ ห้าพัน แล้วก็ หกหมื่น นาทีถ้าเราสร้างตัวตนขึ้นไปเรื่อยๆโอเคละจากคนที่ดูเราเขาก็ดูปกติไปทั่วหรือทั่วไปนะไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะเพียงแต่บอกว่า ฉันไม่รู้ฉันจะลงอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าแปลมาไม่ได้ทางตันนะ นะครับคือเราว่าเธอลองมาทำคอนเทนต์นี้เธอลองมาทำในคลิปนี้เธอชอบอะไรเธอทำเธอลงไปทุกวันทุกวันทุกวันเห็นไหมครับที่บอกว่ายกเลิกเพื่อนยกเลิกเพื่อนคือบางคนก็ไปแอด บางคนก็ไปแฮชแท็กหลายๆอย่างถ้าโพสต์เรามีคุณภาพคลิปเรามีคุณภาพทุกอย่างมีคุณภาพยังไงเขาก็ดูในคลิปของเราแต่แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะเราลองมาสร้างตัวตนของเรานะครับอย่าไปเร่งเราเล่นเหมือนเราเล่นทุกวันอย่าไปเร่งนะครับถ้าเราเร่งมันยิ่งช้าเราลองมาทำตามใจที่เราดูเราชอบแบบไหนเราชอบคอนเทนต์แบบไหนนะครับอย่าไปฝืนถ้ามันถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องลองหยุดแล้วก็วิเคราะห์นั่งคิดไตร่ตรองว่าฉันจะไปต่อฉันหรือหยุดดีตื่นเช้าทุกวันมาเธอต้องเจอกับแพลตฟอร์ม Facebook อยู่แล้วเธอต้องเล่นทุกวันอยู่แล้วนะครับการปิดโหมดมืออาชีพก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าปิดโหมดแล้วฉันไม่เลิกเล่นบางคนปิดโหมดมืออาชีพเพื่อหายติดแดงติดเหลืองมันไม่เกี่ยวกันเราต้องแก้ไขแล้วก็ถูกทางฉะนั้นแล้วผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับลองมานั่งวิเคราะห์เราสร้างตัวตนขึ้นมาฉันจะทำแบบนี้นะคนไม่ดูไม่เป็นไรครับแล้ว Facebook เขาก็จะไปอิงจากกลุ่มเข้าเกณฑ์กับเราแล้วก็จะหาเพื่อนเห็นไหมครับที่บอกเพื่อนเพิ่มอัตโนมัติอัตโนมัติแล้วเราไปหาเพื่อนทักทายเพื่อนๆสุดท้ายเขาก็ต้องยกเลิกเพราะว่ามันคนละกลุ่มเป้าหมาย นะครับลองสร้างตัวตนของเองขึ้นมาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำให้มีความสุข นะครับท้อเข้าใจบ้างนะครับแต่ต้องเข้าใจระบบ Facebook ว่าเธอนะครับลงคลิปทุกวันฉันโพสต์ทุกวันฉันทำทุกอย่างแล้วมันไม่ตรงตามเป้าหมายนะครับลองเปลี่ยนวิธีลองทำคอนเทนต์หลากหลายและความแตกต่างนะครับให้สอดคล้องกัน